Parce que je suis un accident. Je suis au courant d'un accident.
ถ้าพ่อใหญ่พ่อใหญ่เราบอกว่ารออยู่นี่นะ จะเข้าไปซื้อของขวัญให้นะคะ ตอนนี้อยู่โนชิเบะค่ะ วันนี้พากันมาเดินห้างนะทุกคนนะ ไปซื้อของจ้ะ มาแล้วจ้าทุกคน ไปค่ะ เว้ย ได้น้ำหอมนะคะตัวนี้ ไปจ้ะ ได้เสื้อตัวนี้อ่ะ สวยอยู่นะ ไม่แพงด้วยนะคะ สิบห้ายูโรจ้ะ เอาหนึ่งตัว สวยดี ค่ะ วันนี้มีสปอนเซอร์ สปอนเซอร์สปอนเซอร์เพเยนะคะ
So there was something in
เนี่ยตรงไหนอ่ะ มิกา มิกา
I took a picture and
อ่าใช่ใช่สีลันพอไป จะไปดูแว็กผมเชียว
Présentation.
ผมลูกผมมันหลาย ไปเสื้อนี่ก่อน ไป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  ไปสิครอฟใส่มันอันนี้มันทนนะคะทุกคนมันทนทนตัว X ตัว X จากว่า A B C X สามจุดห้าอ่ะอันนี้เด้ตัว X คือกันสีทนพี่น้อง ทนกว่า อันนี้ก็ตัว X ทนบ่วะเนี่ยอาจจะทนอยู่นะ ลองดูมาเบิ่งเค้กเพิ่มความอ้วนหน่อยนะ หมดเขตมานานแล้วที่สิบเก้า มันเป็นเรื่องของ กุ้งอันนี้กุ้งของพ่อใหญ่ปัวนัวให้อายได้นี่เนาะ กุ้งทะเลอะนะ โอ้ยมีกุ้งอันนี้ด้วยปะ กุ้งสด กินไหม มาพี่น้องมาซื้อปลากระป๋องเอาไว้กิน
Tomate,
แวะ
tomato.
Tomate et ou avec le piment ou ça
Un peu de rat. Tout piment.
นี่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  อันนี้ ไป
Huile d'olive et piment.
ไง บอกไป ซื้อข้าว อันนี้หนึ่งกิโล ใช่ไหม อันนี้ อันนี้ไม่ใช่หนึ่งกิโล อันนี้หนึ่งกิโล หนึ่งกิโล ประมาณโลละร้อยกว่าบาท ร้อยสิบเราสายสาวบาทมาจากไทยนะจ๊ะ อีสานนะจ๊ะ ครีมนะคะ โคโค่มิล มาจากไทย มันบ่มีอันน้อยแบบเนี้ย มันใส่บ่ทันแน่นอน เอาแบบนี้ อ๋อ นี่ เอามักควินเนี่ยอร่อยอร่อยนะคะ โลละบ่แพงจ้ะ ก็ซื้อของประมาณนี้ได้เสื้อหนึ่งตัว นะคะ เดี๋ยวมาดูว่าเท่าไหร่เนาะ ไปค่ะ ไปจ้ะ ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มนะคะทุกคน มืดไวไว ไป นี่จ้า เอ ที เอ็ม วันนี้ <laughs> พี่น้อง ไอ้ซื้อซ้ำนี่นะ ก็มันนี่แพงนะ ปกติไอซิบ่ค่อยไปช้อปปิ้งสิเป็นพ่อใหญ่ นี่ร้อยยี่สิบ ยูโร น้ำหอมอีกร้อยยูโร เอาเข้าไปเจ้า วันนี้ นานๆทีค่ะ ไป เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้าน เดี๋ยวไอซิรีวิวว่า ไอได้อะไรบ้างนะคะทุกคน ไปจ้า อ่ะ มื้อนี้ น้ำหอมนะคะ น้ำหอมของไอไอซิใส่เป็นอันนี้นะคะ วีนัส นีนาริชี่เนาะ พ่อใหญ่ซื้อให้เป็นของขวัญล่วงหน้า ก่อนกลับประเทศไทยแล้ววะ น้ำหอมไอซิใส่อยู่สองยี่ห้อนี่ อันนี้เป็น Chanel Number ไฟว์ ก็เริ่มสิหมดแล้ว สิ่งเดียวเลยที่ไอสามารถซื้อแบบว่าแพงได้นะคะ อย่างอื่นนี่ไอเสียดายเงิน แต่ว่าน้ำหอมนี่ไอว่ามันเป็นอย่างที่จำเป็นนะแม่ก็เลยกล้าซื้อนะ สามพันสี่พันก็ซื้อ อันนี้เท่าไหร่นี่ปะเก้าสิบยูโรบ่ สามพันกว่าบาทนะคะ ของขวัญพ่อใหญ่ ซื้อให้ อันนี้คือกันนี่ซื้อนานแล้วเด้อนี่บ่แม่นสามเดือนแล้วบ่ ไปโคกกับซีดไอ้นะเพราะว่าบ่ค่อยได้ไปไสนอกจากไปโคกเนาะ อันนี้ใหญ่กว่าเดิมหรือเปล่า ไหน เวอร์เท่าเดิมนี่ไง น้ำหอมจ้า <coughs> อันนี้ตัว test ของผู้ชาย สตรองมาก มาเบิ้ง รีวิว ไอ รีวิวแบบ อันนี้มาก อันนี้ทั้งหมดในร้อยยี่สิบนะคะร้อยยี่สิบก็ประมาณจากบาทสี่พันเนาะ ได้อย่างนั้นมาเบิ่ง อันนี้ไอ้มากิน ขนมคู่มือนี่ไอ้บ่รู้ว่าประเทศไทยก็คือการบ่ค่าครองชีพมันเริ่มแพงขึ้นเรื่อยๆถ้าเบิ่งแล้วนี่สี่พันกว่าบาทบ่เกี่ยวกับน้ำหอมแล้วน้ำหอมไม่จบบ่เกี่ยวกันเนาะ แค่ของกินสี่พันได้อย่างแน่เด้อ แว็กเอามาใส่ผม ได้กลืนไก่มานี่เสียไปแกงใส่เห็ดดำเบิดข้าว สองจุดเก้า กว่าเกือบสามยูโร ร้อยหนึ่งอ่ะโลละร้อย อันนี้มันแพงเพราะอันนี้มันกล่องละสิบสิบกว่ายูโรอ่ะ โยเกิร์ต แล้วก็ได้เอ่ออะไรนั้นเนี่ยครีม อันนี้ใส่ดีดีเดี๋ยวพี่น้องเด้อเซรั่มของ มิกมิกซ่าเหรอมิกซ่ามิกซ่าเอามิกา มิกซ่าเนี่ยใส่ดีดีแล้วก็อันนี้เป็นของพ่อใหญ่ dessert นะคะ อ๋อมันแพงเพราะซื้อนี่สองอันก็ซาวกว่าแล้ว อันนี้เป็น องุ่นถุงขยะจ้ะ อันนี้ห่าน ปลาแซลมอน หมักควินอร่อยอร่อยนี่ไอ้หมักหมักแซ่บ <laughs>
Quoi, quoi, quoi?
ซอส ซาดีน อันนี้เป็นหมาก อยากกินลองเบิ่งขึ้นฮอตตอนอยู่อิตาลีหมากกระบองเพชรเอาไว้กินเห็ดคลิปมืด เคฟพ่อใหญ่ ปลาซาดีนในกระป๋อง โทมัส พริกแพ็ค พุนแดง ซาดีนเอาไว้กินกับข้าวนะคะซาดีน อันนี้ก็ยางมัดผม ซ้ำนี่แหละจ้ะ นี่เท่าไหร่วะ ร้อยยี่สิบยูโรสิบสามเซนติม อืม ถ้าบ่ประหยัดพี่น้องเอ้ยอยู่ต่างประเทศถ้าบ่ประหยัดนะเงินเกษียณบ่บ่เหลืออีหลีนะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนนะคะขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
เสื้อซื้อ ลองยังบ่ได้ซักดอกพี่น้อง แก้วมังกร ล่าง องุ่นให้พ่อใหญ่ แก้วมังกรว่าสั้นมักตะบองเพชร ไอ้เคยไปเก็บไผจำได้แน่อยู่อิตาลีนะแม่หลายหลายหลายหนามปักเจ็บเจ็บ นี่คือเขาเอาหนามออกแล้วนะคะ กินแล้วน้อยหนึ่งสีแดงหวาน แก้วมังกรมันจะมีความออกสมมันบอนี้มันจะมีความหวานเลย อืม อืม ประโยชน์หลายไฟเบอร์สูง อืมอืม หวาน อืม ไพ่มักกินมากอันนี้ อันนี้มักควิน มักควาเหรอภาษาฝรั่งเศส บางคนก็มัก เอา เม็ดออกโอ้ยเอาเปลือกออกบางคนก็กินเลย แซ่บไอไอจำได้อันนี้ไปเก็บตอนอยู่กับเออญี่ปุ่นกับพ่อใหญ่พากันไปเก็บ หลายหลายอยู่ญี่ปุ่นนะขึ้นฮอดพี่น้องเอ้ยไอกับพ่อใหญ่นี่มีอย่างแบบเฮ็ดนำกันหลายเนาะสิว่าไป กินเลย อืมหวาน อืม เปรี้ยวอมหวาน อร่อยเลย พ่อใหญ่บอกว่าคนฝรั่งเศสเขาจะมัก เผ็ดแยม เกลือตำ แซ่บหลาย กิน ครับ
Not uh,